ถ่ายคลิปอยู่ เอาตังไปเปลี่ยนฟิล์มกันนะคะทุกคนวันนี้ผมจะไปตลาด คร
ถือกล้องันิ่งๆถือกล้องนิ่งๆ
บ เดี๋ยวไปขับรถเล่นด้วยนะคะทุกคน มาดูกันว่าใช้เวลากี่นาทีในการไป เดินตลาดแล้วไปขับรถเล่นนะ
กินอะไร
กล้องผมไม่ค่อยดีนะทุกคน
เหนื่อยไหมลูก
ไม่ครับ
วันนี้เราจะไปไหนกันถือดีๆนะ
ไปตลาดแล้วก็ขับรถเล่นครับ
อ๋อไม่ขับแล้วค่ะอ้าวไปเจออยู่ ไป let's go ถือดีๆนะเดี๋ยวหล่น ไกลไหมบอกผู้ชมสิ
ไม่ไกลครับตลาด คนถมไหมแม่
ใช่ครับ บอกเขาว่าที่สุพรรณบ้านแม่เขาเรียกเปิดท้าย
ฮะ
ตลาดนัดเขาเรียกเปิดท้ายแต่อุทัยเขาเรียกของถม
กล้องสั่นมากเลยเขาขับรถ
เราไปทางลัดกันดีกว่า
ทางลัดนะครับ
อุ้ยน้ำมันหมดป่ะ
น้ำมัน ยังไม่หมดมั้ง ไปครับตอนนี้1 นาที 40 วิแล้วนะ อันนี้ไม่มีตัดต่อนะครับคลิปผมเป็นแบบคลิปไม่ตัดต่อเลย เขาเรียกว่าคลิปอะไรนะแม่คลิปไม่ตัดต่อ
เลียวเลียว
คลิปเลียว
เลียว
ไม่ตัดต่ออะไรเลยนะ
เลียวเลียวกันเลยนะคะ แต่ใครดูช่องน้องอีคิวนะน่าจะปวดหัวหน่อยนะเพราะว่ากล้องสั่นเราต้องยกมือขึ้นอย่างนี้เออ
ตัวคิดว่าไม่ปวดหัวร้อนน่าจะอ้วกแตกมากกว่า
ทำไมอะ กล้องมันสั่น
<laughs>
รถเยอะมากใครเขาดูรถเยอะ
ตอนนี้ทุกคนน่าจะ อ้วกแตกแล้วมั่งเลยแล้ว เพราะว่ากล้องสั่นมากเลยครับดูนะ สั่นมากเลยครับสั่นมากเลยครับ เสียงผมอาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะลมเสียงลมมันสะท้อนเข้ามานะ ผมไปเปลี่ยนฟิล์มด้วยนะถ้าเปลี่ยนฟิล์มเดี๋ยวก็จะเป็น EP 2นะ ว่าเวลาเปลี่ยน
มันจะถ่ายยังไงแล้วเปลี่ยนฟิล์มอะเราต้องเอาโทรศัพท์ให้เขา
ถ้าเราถ่ายไม่ได้นะเราต้องเปลี่ยนฟิล์มก่อนเนาะเดี๋ยวรอ EP 2นะ อ้วกแตกกันแล้วแหละทุกคนอะ
หายแล้ว
ใช้เวลา
ไม่มีที่จะจอดเลย โอเคจอดตรงสนามหญ้ากัน โอเคไหม ลาเบียอยู่นี้เปล่าไม่อยู่ ไป
อาเบียกลับบ้านไปแล้ว
ไปเปลี่ยนแบต
อืม ไป
หมูปิ้งไม่เอานะ
ครับ
คะ รู้แล้ว ไปถึงร้านโทรศัพท์แล้วลูก
นี่ครับ รอต่อ EP 2นะครับ ไปแล้ว